แต่สำหรับเราเราลากลากหญ้าเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้อยู่รอดและอยู่ได้ ในวงการนี้ไก่แข้งหน้ามาก็ทำสักสามแม่สี่แม่ นะครับ ไก่เบอร์แข้งมาหน้าหงอนมานะครับม้าล่อมาลองมาทำสักสามแม่สี่แม่นะครับแล้วเราก็ลองเอามาเช็คดูว่าเวลาเราจะขายเนี่ยสายไหนมันขายง่าย Facebook TikTok YouTube มันใช้แค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะครับมันใช้แค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะครับในการทำ สื่อออนไลน์นะครับแต่สิ่งที่จะทำให้คนเข้ามาติดตามคุณได้ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมลือครับ Sor.Luethaiครับก็ ค้างจาก อี พี ที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องสายตีสายขายสายไหนดี นะครับเริ่มจากสายไหนดีนะครับแนะนำน้องๆมือใหม่แล้วกันนะครับพวกเก่าๆแล้วก็ อยากฟังก็เรียนเชิญนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรืออยากเรียนรู้นะครับ สายตีสายขายสายไหนดีเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ประโยคพวกนี้มันจะเป็น ชอบพูดกัน ใน สังเวียนเวลาปั้มไก่อ๋อไอ้พวกนี้มันขาย ไอ้พวกนี้มันพวกพาณิชย์ สายพาณิชย์ ไอ้พวกนี้มันสายตีนะครับเขาก็จะชอบพูดกันแบบนี้นะครับ ในวงปั้มไก่หรือในวงสังสรรค์กันนะครับ ทีนี้ ต้องมาพูดอย่างนี้ก่อนปัจจัยของคนเราเนี่ย คนเราไม่ว่าผมไม่ว่าท่านไม่ว่าเพื่อนสมาชิกที่ดูคลิปอยู่เนี่ย นะครับหลายคนเนี่ย เกิดมาก็ ต่างต่างกันนะครับฐานะต่างกันความเป็นอยู่ต่างกันนะครับ ความพร้อมต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่มีความดีเหมือนกันคือมีความชอบเหมือนกันคือ รักในไก่ชนเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะ ใช้ความรักที่มีต่อสิ่งเนี้ย มาเป็นยาใจมาเป็นรายได้มาเป็นแรงขับเคลื่อนให้ชีวิตหรือให้เราอยู่กับสิ่งที่เรารักได้ ตลอดไปนะครับนานๆดีกว่าหลายคนที่ต้องทิ้ง นะครับที่ต้องทิ้ง ซุ้มทิ้งฟาร์มไปทำงานที่ต่างประเทศหรือ ไปทำงานอย่างอื่น โดยทิ้งไปนะครับ แต่หลายคนนะครับก็ได้อยู่กับไก่กับสิ่งที่เขารักเนี่ยทั้งชีวิตแล้วเขาก็มีรายได้จากไก่ นะครับมีบ้านมีรถมีฟาร์ม มีแฟนสวยๆนะครับ แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่มากมาย ทีนี้อ่ะเราวนกลับมาตรงนี้นะครับเมื่อความพร้อมของคนเราไม่เท่ากันเนี่ยถ้าผมพูดถึงคนที่เป็นส่วนมากของประเทศแล้วกันคือคนจน นะครับคนจนในที่นี้คงไม่ถึงกับขั้นกัดก้อนเกลือกินหรือกับ ไม่มีอะไรเลยพอมีพื้นฐานเป็นลูกชาวบ้านชาวไร่ชาวนาธรรมดานะครับก็ เริ่มอยากเลี้ยงไก่ทีแรกก็เลี้ยงไก่นะก็อุ้มไปชนไปปั้มกันตีบ่อนปงบ่อนป่าธรรมดา นะครับก็แบบเนี้ยเมียไม่ปลื้มพ่อไม่ปลื้มแม่ไม่ปลื้ม แน่นอน เพื่อนฝูงก็ ไม่เข้าใจหรอกว่าเอ้ยมึงเล่นเอาอะไรวะเอาสัตว์ไปทรมานกันนะครับแต่ถ้า อีกคนนึงโอ้โห ร่ำรวยมีบ้านหลังใหญ่ขับรถราคาแพง นะครับ ทั้งวันทั้งนี่ไม่ทำอะไรเลยนะครับเลี้ยงแต่ไก่ขายอย่างเดียว นะครับ เพื่อนก็มีพระป่าก็มีกฐินก็มีเข้ามาหาเดี๋ยวก็เป็นประธานเดี๋ยวก็ช่วยนู่นช่วยนี่ เพื่อน เยอะนับหน้าถือตานะครับ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งก็เลือกเอาว่าท่านอยากเป็นแบบไหน นะครับสายตีสายขายแยกกันยังไง นะครับสายขายก็คือพวกที่ขายไก่เป็นอาชีพนะครับขายจริงๆจังๆเลยนะครับขายแบบตะพึดตะพือไปหามาขายคือเห็นไก่เป็นแค่สินค้าอย่างหนึ่งนั่นคือสายขายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายแบบหาเลี้ยงชีพกำไรสามร้อยห้าร้อยก็เอานะครับซื้อพันห้าขายพันแปดซื้อพันห้าขายสองพันซื้อสองพันขายสามพัน นะครับอันนี้คือขายทุกวัน มีขายทุกวันนี่คือสายขาย นะครับไม่ว่าแหล่งที่เขาจะไปซื้อมาจากไหนมั่งล่ะจากที่บ้านชาวบ้านมั่ง บ่อนคัดไก่มั่งแล้วก็ ตามบ่อนป่ามั่งนะครับพวกนี้เขาก็จะมีวิธีการพูดวิธีการเขียน นะครับวิธีการพูดวิธีการเขียน ที่ ดึงดูดใจดึงดูดใจเราให้เข้าไปซื้อเพื่ออะไรเพื่อเขาที่จะขายไก่เพื่อที่ขายไก่ได้แล้วก็ได้เงินส่วนต่างมาเลี้ยงดูครอบครัว นะครับคือขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีพัฒนา ไม่รู้ละไม่มีผสม นะครับไม่มีฟาร์ม นะครับไม่ได้ทำฟาร์มไม่ได้ลงล็อกลงเล้าไม่ได้มีแม่พันธุ์ไม่ได้อะไรหาซื้อหาขายอย่างเดียวนะครับหาซื้อหาขายอย่างเดียวหรือไม่ก็ อะไรที่มันเป็นไก่แล้วเอาไปผสมกันให้มันได้ออกมาเป็นสไตล์ที่ ตลาดต้องการนะครับอันมันก็มีขยับอีกมาอีกเลเวลนึงนอกจากที่วิ่งหาซื้อแล้วเนี่ยก็ จะ อ่า เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปทิ้งไว้ตามบ้านต่างๆนะครับซึ่ง <coughs> พวกนี้ เขาก็จะกลับมาเมื่อโตนะครับมาเมื่อโตแล้วเขาจะเอาสไตล์ที่เขาขายง่ายสไตล์ที่เขาถนัดเนี่ยไปปล่อย นะครับหรือแหล่งที่เขาไปซื้อนะเขาจะไปซื้อประจำเราจะเห็นได้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็จะมี ประเภทที่แบบว่า ซื้อตัวดัง ซื้อทายาทตัวดังลูกตัวดัง นะครับมาผสมขายอย่างเดียวนะครับไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะออกมาดีไม่ดี นะครับ ดีไม่ดี นี่สายขายมีหลายแบบ นะครับสายขายมีหลายแบบวัตถุประสงค์เขาคืออะไรวัตถุประสงค์เขาคือสินค้าคือเงินอย่างเดียวนะครับอย่างเดียว <coughs> นะครับ นี่ สายตี นะครับสายตีคืออะไรสายตีก็ประเภทพวกที่แบบ เลี้ยงออกชนอย่างเดียวเอาบู๊อย่างเดียวไม่ขายไม่ซื้อนะครับอาจจะซื้อก็ซื้อซื้อราคาถูกมาเลี้ยงตีอย่างเดียว มาปั้นซื้อราคาแพงมาเลี้ยงตีอย่างเดียวมาปั้นมาเลี้ยงตีเพราะเพื่อไว้ตีนะครับไม่ขายไม่ได้สนใจว่า อันนี้จะขายได้ไหมไม่ขายได้ไหมนะครับตีอย่างเดียวนะครับบางคนเนี่ยตีไก่มา สามสิบสี่สิบ ปีไม่มีใครรู้จักนะ นะครับ นะครับบางคนเนี่ย ตีไก่มาตั้งแต่หนุ่มยันแก่ก็ไม่มีคนรู้จักไม่ดัง นะครับไม่ดังแล้วก็ไม่ได้ไปไกลหรอก อยู่แถวๆนี้แหละนะครับก็ชนอยู่เวทห้าพัน พันสองพันห้าพันหมื่นไม่เกินนี้นะครับทีนี้มันเป็นปัจจัยทำไมผมยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆเนี่ย ฟังอยู่ก็อาจจะหมั่นเคี้ยวนิดนึง นะครับว่าเอ้ยมึงจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมนะครับจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังก็คือว่า เราอย่าไป แยก อย่าไปยึดติด กับสิ่งที่เราเห็นพวกนี้เอ๊ะอย่าไปดูถูกเขาว่าไอ้ห่าแม่งมึงขายไก่อย่างเดียวอันนี้ก็ตีตะพึดตะพือ นะครับชนอย่างเดียวเขาให้ราคาได้ราคาก็ไม่ขายเอาไปชนก็แพ้ นะครับ แพ้ก็พวกนี้พวกส่วนใหญ่สายตีพวกนี้ทิ้งนะ นะครับตัวชนะตัวที่จะได้เป็นพ่อพันธุ์คือตัวที่ชนะหลายๆไฟแล้วปลดระวาง ที่จะได้เพราะก็เพราะส่งๆไปงั้นแหละโยนแม่ไก่นี่นะโยนผสมไปได้ลูกออกมาตัวสองตัวเดี๋ยวก็ เอามาเก่งออกมาก็มาชนต่อ นะครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือพื้นฐานของ ไก่ชนในบ้านเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องมุมนักธุรกิจนี่ผมไม่พูดถึงนะนักธุรกิจที่เอาเม็ดเงินลงมาลงกับวงการไก่ชนเนี่ยคนพวกนี้เราควรให้เกียรติเขา หรือเราก็ควรที่จะสนับสนุนเขาเพราะว่าเขาเอาเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆลงมาเพื่อ ให้ชาวรากหญ้าหรือชาวบ้านเราเนี่ย มีความ ฮึกเหิมที่อยากจะทำไก่ขึ้นมาแล้วได้ขายแพงๆนะฮะนี่คือมุมนายทุนนะครับมุมนายทุนเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาทุนคืนอยู่ละนะครับแต่สำหรับเราเราลากลากหญ้าเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้อยู่รอดและอยู่ได้ ในวงการนี้ซึ่งปีพศนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมันเป็นปีที่แข่งขันกันสูง นะครับเดือนนี้เดือนเมษาที่ถ่ายคลิปนะครับเป็นการแข่งขันกันสูงมากนะครับฟาร์มใหญ่ฟาร์มเล็ก ซุ้ม ธรรมดา เซียนหน้าใหม่เซียนหน้าเก่า เซียนไลฟ์สด ขายนะครับ อันนี้ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วจะได้อะไรจากคลิปนี้ผมจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากอยู่ตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้โดยที่ ไม่ เดือดร้อนเงินในกระเป๋าไม่เดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องไม่เดือดร้อนลูกเมียไม่เบียดบังค่าเทอมลูกไม่เบียดบัง เงินค่าเครื่องสำอางเมียนะครับ มันต้องไปคู่กัน ขายด้วยชนด้วย นะครับ เน้นน้ำหนักถ้าทุนยังน้อยอยู่เน้นน้ำหนักไปทางขาย อ่ะแล้วทำไมไม่ชนไม่ชนแล้วคนจะรู้จักเหรอไม่ชนแล้วคนจะเก่งว่าเก่งเหรอ เน้นขายตัวดี ให้เขาเอาไปชน นะครับเน้นขายตัวดีให้เขาเอาไปชน นะครับเมื่อเราได้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำสักห้าเจ้าสิบเจ้าแล้วเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเราจะเบาลงเยอะ นะครับเดือนเดือนหนึ่งเราเบาลงเยอะพยายามช่วงแรกกัดก้อนเกลือกินก่อน คัดวัตถุดิบที่ดีนะครับคัดวัตถุดิบทิศทางที่ดีสไตล์ที่ดี สไตล์ที่ตลาดต้องการไก่ตีคอมาก็ลองทำตีคอดูสักสองแม่สามแม่หนึ่งพ่อไก่แข้งหน้ามาก็ทำสักสามแม่สี่แม่ นะครับ ไก่เบอร์แข้งมาหน้าหงอนมานะครับม้าล่อมาลองมาทำสักสามแม่สี่แม่นะครับแล้วเราก็ลองเอามาเช็คดูว่าเวลาเราจะขายเนี่ยสายไหนมันขายง่าย ตัวไหนมันขายง่ายไก่สไตล์ไหนมันขายง่ายไก่จากฟาร์มไหนมันขายง่าย นะครับ เพราะ เราคงไม่ไปซื้อตาม ชาวบ้านแล้วตอนนี้ไก่ชาวบ้านเนี่ย ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมไม่มีเหล่ามีกอเนี่ยเป็นไปไม่ได้ไก่ชาวบ้านทุกวันนี้คือไก่ฟาร์มหมดแล้วนะครับสิบปีให้หลังเนี่ย บ้านไหนบ้านไหนที่จะคงความเป็น original ของเราเนาะ ตัวเองอยู่โดยที่ไม่การเอาไก่ฟาร์มใหญ่ไก่เงินล้านเลยไก่สายดังมาทำเนี่ย น้อยมากอาจจะมีแต่น้อย มันพูดอย่างนี้ <coughs> แล้วมันก็ไม่ได้ครบเครื่องด้วย นะครับมันก็ไม่ได้ครบเครื่องด้วยนะครับอาจจะมีแต่น้อยแต่ถ้าหาได้ก็ดี นะครับแต่หาได้ก็ดีทีนี้เมื่อเรา ได้สิ่งที่ เราทำแล้วเนี่ย แล้วก็คัดขาย ขายใครล่ะทีเนี้ยไม่มีใครรู้จักอะโนเนมอะนะครับ ทุกวันนี้ Facebook TikTok YouTube มันใช้แค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะครับมันใช้แค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะครับในการทำ สื่อออนไลน์นะครับแต่สิ่งที่จะทำให้คนเข้ามาติดตามคุณได้ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ ต้องพูดให้เก่ง นะครับพูดให้เก่งกล้าพูดนะครับกล้าพูด กึ่งกึ่งค่อนๆไปทางขี้โม้หน่อยนึง นะครับกึ่งกึ่งค่อนๆไปทางขี้โม้หน่อยนึงนะครับ พูด ให้ เกินจริงนิดนึง อย่าให้พูดเกินจริงเยอะนะอ่ะเพราะนั้น มาพูดอ่ะทำไมมึงพูดอย่างนั้นงั้นมึงก็พูดเกินจริงนี่ คือมันต้องพูดให้คนเขาสนใจ พูดให้คนเขาสนใจคือผมอาจจะใช้คำไม่ถูกนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูในไลฟ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมี over action ไอ้ที่แบบ over วังคนชอบอะไรแบบนั้นอ่ะ เราต้องจับอัลกอริทึมของการทำคลิปให้ได้นะตอนเนี้ย นะครับมันไม่ใช่ว่าสักแต่ทำแล้วนะมันต้องจับอัลกอริทึมว่าคนมันชอบแบบไหนนะครับพอเราเริ่ม เอาผลผลิตแล้วเนี่ยทยอยออกลงขายลงขายลงโม้ลงโม้ขายขายไปเนี่ยนะครับเก่งจริงไม่เก่งจริงเนี่ยคนซื้อเขาจะเป็นคนตัดสินเราเองถ้าเขากลับมาซื้ออีกมึงมาถูกทางละ นะครับ ทำต่อไปนะครับสร้างกลุ่มสร้างเฟซสร้างตัวตนพยายามสร้างตัวตน สิ่งที่คุณจะลืมไม่ได้เลยนอกจากสายพันธุ์ที่คุณจะมีแล้วนะครับคือความขยัน ความขยันในการ present พี อาร์ โปรโมตตัวเองการขยันในการที่จะนำเสนอความขยันในการที่จะ แต่งเติม นะครับ ทำยังไงให้เรามีตัวตนทำยังไงให้เรามีคนเชื่อมั่นทำยังไงให้ไก่เราเก่ง คิดสารตะคิดตลอดนะครับคิดตลอดเวลานะครับปรึกษาคนที่เขาเก่งกว่าเราปรึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ หลายคนเป็นคนดีๆทั้งนั้นคุยได้ปรึกษาได้นะครับ คุยได้ปรึกษาได้แล้วก็ ขอความรู้เขา แนะแนวทางเขา ดูคนที่เขาทำแล้วไม่ต้องเอาไก่เก่งขั้นฟ้าไม่ต้องเพาะไก่ตีล้านทุกตัวหรอกครับ นะครับเอาแค่ขายไปแล้วลูกค้ากลับมาซื้ออีก เอาแค่ขายไปแล้วเป็นตังอย่างที่เราพูดเมื่อไหร่ที่ไก่ที่เราส่งออกไปแล้วเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้วผมพูดมาหลายปีแล้วด้วยว่าเมื่อไหร่ไก่ที่เราส่งให้กับลูกค้าไปแล้วออกมาเป็นอย่างที่ เราพูด แล้วบอกว่าอ๋อแบบนี้มันทำไม่ได้แต่ถ้าถอยให้มันมันตีตายเลย มันชอบแบบนี้ถ้าเราเป็นอย่างที่เราพูดปุ๊บ โอเคเลย นะครับแสดงว่าคุณมาถูกทางละผลผลิตของคุณเรื่องของคุณเนี่ยถูกทางละ พอเริ่มขายได้มีเงินเยอะๆก็ค่อยๆออกไปชน นะครับเก็บคัดตัวชนส่งฟาร์ม คัดขาย คัดขาย เก็บไว้ชนเริ่มออกไปชน นะครับพอชนพอดังปุ้ง นะครับ ครั้งแรกเนี่ยออกไปชนมันไม่ดังหรอก มันค่อยๆเก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆสะสม เอฟ ซี สะสมเพื่อน สะสมทีมงาน นะครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินมาโยนมาตุ้งจะเอาทีมงานเก่งๆมาเอาซื้อสายพันธุ์ดังๆเก่งๆมาทำตุ้มสูตรสำเร็จ ไม่นะจ๊ะ บอกเลยไม่นะจ๊ะ ไม่ง่ายนะจ๊ะ นะ ต่อให้ส่งไก่ตัวเก่งเราไปให้มือเลี้ยงระดับประเทศเลี้ยงเนี่ย เอาไปชนยังไม่การันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะชนะนะครับไม่นะจ๊ะไม่อย่างนั้นนะจ๊ะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะต้องมีความใส่ใจด้วยแต่ไม่มีเงินมันก็ไม่ได้อีกในการทำไก่เนี่ย ทุกวันเนี้ย ค่าส่งกล่องห้าร้อยแล้วสตาร์ท <coughs> นะครับสตาร์ทนะครับบางที่อาจจะสามร้อยอยู่ใกล้ๆนะครับแค่ค่าส่งมันก็ต้อง มันก็ขึ้นแล้วค่าอาหารก็ กระสอบละห้าร้อยหกร้อยข้าวเปลือกโลละสิบกว่าบาทแล้ว ไม่รวมวัคซีนยารักษาโรค นะครับ อีกค่าใช้จ่ายเดือนนึงเนี่ยถ้าตกเป็นเดือนเนี่ย มันหลายหมื่น นะครับ ไหนจะค่าก่อสร้างเหล็กก็แพงอะไรก็แพงก่อนอื่น ทำใจให้ได้ก่อนว่าคุณต้องเจอเรื่องพวกนี้ นะครับเมื่อคุณมือลงมาทำปุ๊บแล้วเนี่ย ถ้าทำแล้วทำแบบบ้านๆเราแล้วยังขายไม่ได้นะไม่ได้ทุนมาต่อแล้วต้องกู้มาทำนะอย่าหยุดเลย เลิกนะครับไปเป็นลูกน้องเขาก่อน ครับไปเป็นลูกน้องคนที่เขาดังๆคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนเสียสละสักปีสองปีนะครับ เสียสละตัวเองสักปีสองปีแล้วไปศึกษาไปดูระบบฟาร์มไปศึกษาสายพันธุ์ไปศึกษาขั้นตอนของมันนะครับเราไปเรียนรู้ เทคนิค ไลฟ์ยังไงไลฟ์เวลาไหนไลฟ์อะไรแล้วขายอะไรอะไรที่คนต้องการสไตล์ไหนจับกระแสยังไง นะครับจับกระแสยังไงก่อนจะไปเป็นสายตี ต้องมีพื้นฐานให้แน่นก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอ้า วันนี้แม่ยายให้ตังค์มาสิบล้านอยากเป็นซุ้มดังอยากจะไปลองลูกละสี่ สี่แสนเสมอทีละกำปั้นสองกำปั้นกับเขา เคยได้ยินคำว่าล้อมกินไหมครับนะครับ เคยได้ยินคำว่าล้อมกินไหม นะครับ มันมีจริงนะในวงการนี้มันโหดร้ายนะเสือหิวมันเยอะนะครับในสนามเนี่ย คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยคุณถ้าคุณเข้าไปแล้วไปมองว่าไอ้ซุ้มนี้หมูไอ้นี่หมู คุณนั่นแหละหมูนะครับในนั้นไม่มีหมูเลยนะครับแต่ นะครับ การที่คุณจะขายไก่เนี่ย คนที่เขาฟังคุณอยู่เนี่ยเขาไม่เห็นหน้าคุณด้วยซ้ำนะเขาไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำนะเวลาคุณขายไก่เนี่ย เขายังกล้าโอนตังค์ให้คุณก่อนเลยนะครับแต่เวลาคุณเข้าสนามเนี่ยนะครับคุณจ้องเห็นหน้ากันเนี่ยตั้งตั้งตั้งเนี่ย นะครับ ไก่คุณดีเขาก็ของคุณต่อไก่คุณลองเขาก็ต่อคุณนะครับ เขาอยู่ไม่ดีเขาก็มาขอ เขาอยู่ดีเขาจะกินเขาก็จะขย้ำคุณอีกเขาจะกินคุณอีกนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยมีแต่เอาเงินมาให้เรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากหาลูกค้าก่อน เริ่มจากหาลูกค้าให้ได้ก่อนก่อนจะเป็นสายตีก่อนที่จะเป็นสายตีก่อนที่จะหาลูกค้าก็สร้างตัวตนก่อนก่อนจะสร้างตัวตนก็ขอสร้าง สร้างสายพันธุ์ก่อน นะครับสร้างสายพันธุ์ก่อนนะครับ นะฮะก่อนที่จะสร้างสายพันธุ์เนี่ย สร้างใจเราก่อน ใจเราไหวจริงไหม นะครับถ้าใจไม่ไหว ฟังที่ผมพูดแล้วโหเหี้ยปวดหัวแม่งทำยากว่ะ ก็เลี้ยงก็ก็แก๊กไป นะครับแล้วก็แก๊กไปมีก็ขายไม่มีก็ซื้อมาใหม่ ไม่ดีก็ทิ้งไป มีไฟขึ้นมาใหม่นะครับอย่างนั้นไม่หมดเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก้าวขาลงมาแล้ว ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้ว <coughs> แม่มันขาดอีกนิดนึงแม่มันขาดนู่นอีกหน่อยนึง หาหาหาเข้ากลุ่มเบอร์ประมูลเผลอๆปิด เอาจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่จากสี่เป็นห้าจากห้าเป็นสิบเดี๋ยวพอเราซื้อดีอุ้ยนุ่นก็ดีอุ้ยนี่ก็ได้อุ้ยนี่ก็น่าเอาอุ้ยนุ่นก็ต้องมี เต็มบ้าน เป็นฟาร์ม ค่าใช้จ่ายมาหึ่มหึ่มหึ่มอย่าลืมนะมันกินข้าวทุกวันนะ นะครับ ทำยังไงที่จะให้ มันผลิตเงินให้เรานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันผลิตเงินให้เรามากกว่าเราจ่ายให้มันแล้วเนี่ย เมื่อนั้นน่ะคุณค่อยเอากำไรตรงนั้นไปเสี่ยง แล้วคุณจะอยู่ได้นาน อยู่ได้นานๆนะครับอยู่ได้เรื่อยๆรักษามาตรฐานรักษาคุณภาพครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจตจำนงเราเนี่ย ข้ามไปขั้นแรก อย่าเห็นไก่เป็นสินค้า นะครับ เราขายสิ่งที่เรารักให้กับคนที่เรา คนที่เขาซื้อนะครับไม่ใช่ขายสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับขายสิ่งที่เรารักขายสิ่งที่เราทำเพราะไก่ทุกตัวที่เราเพาะออกไปแล้วขายออกไปเนี่ย นะครับมันคือผลงานมันคือ สิ่งมันคือตัวบ่งบอกตัวคุณว่า คุณเป็นคนแบบไหนเลยนะ นะครับ คุณเป็นคนแบบไหนคุณใส่ใจกับสายพันธุ์ขนาดไหนคุณใส่ใจกับลูกค้าขนาดไหนนะครับความใส่ใจเนี่ยสำคัญนะครับ คุณภาพเนี่ย มันบ่งบอกถึงตัวเรามันบ่งบอกถึงเซนส์ในการทำของเรา นะครับมันบ่งบอกถึงจิตใจเราด้วย นะครับมันก็ฝากไว้กับเรื่องนี้นะครับ ก็สายตีสายขายสายไหนดีก็ดีทั้งสองสายนั่นแหละครับแต่ถ้า อย่าไปแยกเอามารวมกันผมเห็นหลายคนแล้วไม่ขายไม่ขายสุดท้ายนี่ขาย ไลฟ์ขายทั้งวันทั้งคืนนะครับ เพราะว่าไก่มันกินทุกวันนะครับอย่างที่ผมบอก เอากำไร จากที่ขายไปชนนะครับกำไรมากชนแพงได้ไม่ต้องง้อในทุนด้วยนะครับ ไปชนชนะบ่อยๆ เดี๋ยวคนมาขออยู่หนึ่งพันนะครับชนล้านเนี่ยอาจเผลอๆอยู่หนึ่งพันแค่หมื่นสองหมื่นเอง นะครับโอกาสที่เราจะเติบโตเนี่ย ต้องสร้างจากฐานลูกค้าก่อนนะครับอันนี้พูดถึงจากคนไม่มีตังค์นะต้องเพิ่มเพิ่มจากฐานลูกค้าก่อน ฐานลูกค้าที่คอยสนับสนุนคนที่เอาสายเราไปทำนะครับ ไปลองดูว่าเขาขายไก่เป็นทีเป็นห้าสิบกล่องร้อยกล่องเนี่ยเขาทำยังไง นะครับแล้วเขาเอาอะไรมาขายแบบไหนมาขายทำไมคนต้องการแบบนั้น นะครับไปศึกษาดู ศึกษา ระหว่างศึกษาไม่เสียเงิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ซื้อไปแล้วเนี่ยมันเสียแน่นอนนะครับหนึ่งเสียซื้อซื้อก็เสีย ซื้อมาแล้วก็ยังเสียอีกเสียอะไรซื้อข้าวมันกิน ซื้อยาให้มันกิน นะครับเสียเวลาอีกต้องมานั่งดูมึงอีก <coughs> นะครับ อย่าลืมนะ ซื้อมันง่ายกว่าขาย นะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะขายใครหรือจะขายยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ นะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับในเมื่อผมตัวผมก็ ทำไก่ขายเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ชนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากปรึกษาสอบถามหรือมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวผมมีเวลาก็จะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ